ชื่นชมนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านพระอธิการณกฤชคุณสัมปันโนนะคะที่ได้ร่วมนะคะกับชาวบ้านนะคะวัดบ้านลาดหัวบึงนะคะตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ในการจัดงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ชาวบ้านทุกคนนะคะจะได้มาร่วมกันในการตัดลูกนิมิตนะคะเพื่อที่จะได้สำเร็จลุล่วงนะคะวัตถุประสงค์ของการ จัดงานในครั้งนี้นะคะก็เป็น งานนะคะที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ มีชาวบ้านนะคะจากต่างถิ่นมาร่วมงานกันมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นจาก ชาวบ้านในเขตใกล้เคียงนะคะหรือจากต่างจังหวัดนะคะก็ได้มาชื่นชมโบสถ์นะคะพระอุโบสถของเรานะคะที่ได้ร่วมกันก่อสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นจิตศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนนะคะทั้งบ้านใกล้บ้านไกลรวมถึงการใช้ แรงงาน